แมนนี่ดูทรงแล้วอะไรอะไรก็ไม่ค่อยเป็นใจ เริ่มตั้งแต่ carry ทีมเจ๊เปิด ulti กลายเป็นเป้านิ่งให้น้องยุ้ยสาด skill ใส่จนขิดไป หรือไหนจะเป็นตัว sup อย่างเจ๊เองที่สไลด์เข้าไป เพื่อหวังจะใช้ flicker โยนเปิด ulti ใส่ อย่างที่เห็นจ้า ulti ดันวืดไป เพราะใช้ flicker ผิดด้านนั่นเองโอ้ยหนูในฐานะ main งั้นขิงบอกเลยว่าช็อตเมื่อกี้อายมากจ้า แต่แค่นั้นยังไม่พอนะจ้ายังมีจังหวะที่คิวเล่นพยายามจะไปล้วงโยนแต่ดันถูกสวนจนขิดไป แถมชียังสามารถวิ่งไล่จนปิดคิวเรียวมาส่งกลับบ่อไปได้อีกด้วย ยังดีนะจ้าที่คลิกซี่ทีมเจช่วยกอบกู้สถานการณ์เอาไว้โดยการเปิด ulti และส่งนาครอสกลับบ้านไปอย่างรวดเร็วก็นั่นแหละจะหนูอย่างที่เห็นเนาะว่าปัญหามันหมักหมมมาเรื่อยตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่น หรือรวมไปถึงการเคลียร์เลน จึงส่งผลให้ทีมของพวกเจ๊กลายเป็นฝ่ายตามอย่างชัดเจน และด้วยเหตุเช่นนี้เองคิวเลนจึงพิมพ์มาถามเจ๊ว่าไหวไหมซับแม่ขอโทษนะงับเจ๊ก็อยากจะตามคิวเลนเหมือนกันว่าไหวเปล่าวะป้าที่จริงแล้วเราสองคนฟอร์มการเล่นก็บงพอๆกันเลยนะจ๊ะแต่ไม่เป็นไรนะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารบอกเลยและฉันเราจะหนูหลังจากนั้นทีมของพวกเจ๊ก็พยายามจะกอบกู้สถานการณ์แต่ก็นับว่าเป็นงานหนักมากเพราะทีมฝ่ายตรงข้ามก็ถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนและอย่างนี้เห็นนะจ๊ะอย่างนาคอสที่ฝ่ายตรงข้ามมันคือรอซ้อนกันแบบเป็นงานมากยังดีที่ fight นี้นั้นทีมพวกเจ๊สามารถ save ชีวิตเดียวมาไปได้ยังกลายเป็นพลิกส่งฉีกกลับบ่อไปแทน แล้วจังหวะนี้คลิกซี่ก็แง้นเข้าไปเปิด ulti ใส่จนสามารถเก็บคิวยอนไปได้อีกด้วยนับว่าเป็นจังหวะที่สวยมากจากคลิกซี่ว่าอย่างไรป้อมบนทีมเจ๊ก็แตกไปด้วยอยู่ดีเอาล่ะไม่เป็นไรทีนี้ทีมเจ๊ก็เลยมาตั้งสติกันใหม่เจ๊กับ carry ก็ตัดสินใจมาเอา Holy Dragon ตรงนี้เนื่องจากป่าไม่ค่อยมีเวลามาเอา object สักเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าขณะที่ตี Holy Dragon อยู่นั้นที่ฝั่งตรงข้ามก็ดันไหวตัวทันดีที่เซริก้ายังลัดเอา Holy Dragon มาได้และอาจจะเป็นเพราะตอนที่เล่นมันดึกเกินไปเซริก้าจึงเดินงงๆอยู่ในบ่อของมังกรดีที่ตอนนั้นไม่มีใครเข้ามาซ้อนนะจ๊ะไม่งั้นขิดแน่นอนบอกเลยแต่ท่านั้นเองฉีกกระโผล่มาจากพุ่มแน่ค่ะจะดักซุ่ม carry ของทีมเจ๊เหรอจ๊ะแต่สุดท้ายผลเป็นไงล่ะจ๊ะนางก็ถูกคลิกซี่ทีมเจ๊ส่งกลับบ่อไปนะสิแม้ว่าจะมีปลาหมึกที่พยายามจะเข้ามาเก็บงานแต่สุดท้ายนางก็คิวใครไปไม่ได้ด้วยเพราะการสามัคคีร่วมต้านจากทีมเจ๊เองอย่างไรก็ตามถึงจะรอดชีวิตไป ว่าหนทางที่จะพลิกเกมได้ก็ดูริบหรี่เสียเหลือเกินโดยจังหวะนี้นาครอสก็เดินเกมด้วยการไปเอา Infinite Slayer แล้วอีกด้วยตอนแรกเจ๊ก็คิดว่าคงถึงคราวซวยแล้วล่ะจ้ากลายเป็นว่าซิกแซกบอยของเราก็ถูกคิวเล่นส่งกลับบ่อไปแบบหน้าตาเฉยก่อนที่คลิกซี่จะเดินเข้าไปเติมวงไฟแล้วปาผีเสื้อออกไปจะสามารถปิดคิวยอนไปในตุ้มเดียวและแม้ว่าฉีที่ฝั่งตรงข้ามจะพยายามเข้ามาล้วงคลิกซี่กลายเป็นไงล่ะจ๊ะทีนี้นางกลับถูกคลิกซี่ส่งกลับบ่อไปแทนนั่นไงแต่เดี๋ยวก่อนหนูถ้ากำลังจะดีใจว่าผลของ fight นี้เป็นอะไรที่ดีโอ้ยหนูมองไปที่ minimap แล้วสังเกตให้ดีนะจ๊ะว่าเลนล่างนั้น Infinite Slayer กำลังเข้าแล้วจ้าเหตุนี้จึงทำให้ carry ทีมเจต้องแบ่งลงไปป้องกันป้อมก่อนส่วนพวกเจเองก็ทำได้แค่พยายามจะดันป้อมไปให้ได้มากที่สุดและสรุปก็คือดันไปได้แค่ป้อมเดียวนั่นคือป้อมกลางชั้นกลางนั่นเองจ้าหนูหลังจากนั้นเกมก็เลยดำเนินต่อโดยหลังจากที่เจ๊พาคลิกซี่มาเอา buff ฟ้าเสร็จด้วยความที่เห็นว่าโรฝั่งตรงข้ามพยายามประกบย้อนอยู่ตลอดเองก็เลยรีบย้อนกลับไปเดินกับ carry ก่อนที่ในจังหวะนี้เองอยู่ดีเครสจะเข้ามาเปิด team fight แน่นอนว่านางก็ถูกพวกเจ๊รุมยำใส่ด้วยความที่มี ulti นางจึงไม่ตุยเย่ไปง่ายๆแถมพอยอนตามมาซ้อนก็เลยกลายเป็นนางช่วยกันปิดคิว carry ทีมเจ๊ไปแทนแต่ท่านี้เรียกว่าโกลาหลแล้วขอให้หนูดูไปที่ minimap จ้านาครอสที่ฝั่งตรงข้ามลอยป้อมล่างทีมพวกเจ๊ไปอีกแล้วนะจ้ ขณะที่ตอนนี้เจ๊พยายามจะเข้าไปช่วยคิวเล่นแต่ก็ช่วยไม่ได้สุดท้ายคิวเล่นก็เลยต้องขิดไป และแม้ว่าคริสซี่จะเปิด ulti เข้าไปล้วงยอนได้เพราะว่าผลสุดท้ายนางก็หลงอยู่กลาง teamfight แล้วก็ขิดไปอยู่ดี เดียวกันกับที่เจ๊ถูกนาครอสส่งไปนอนดูรากมะม่วงนั่นเองจ้าหนูแล้วแล้วป้อมก็แตกหมดสุดสลดตอนนี้เหลือแค่เรียวมาคนเดียวแล้วด้วย จะช่วยอะไรได้ล่ะจ๊ะก็ไม่ได้นะซีสุดท้ายทีมเจ๊ก็เลย defeat ไปด้วยประการฉะนี้นี่เองจ้าหนูแมตช์นี้ก็สอนให้รู้ว่า ถ้าเหนื่อยก็ไปนอนนะจ๊ะอย่าฝืนเล่นงั้นอาจจะกลายเป็นจังหวะบงที่ทำให้ทีมพังได้ และใช่แล้วจ้ะหนูเมื่อคืนนี้เจ๊ก็เลยเล่นไปแค่สี่เกมด้วยกัน โดย สาม เกมแรกนั้นแม้จะแพ้ไป สอง พอมองดู performance ของเจ๊โดยรวมแล้วมันก็ดีอยู่ จนมาเจอเกมนี้ก็พอเถอะกู แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะหนู ดูคลิปนี้จบอย่าลืมไปกดไลค์เพจแอนด์อาร์แกลเลอรี่ร้านเจ๊ด้วยนะจ๊ะเธอ